สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผัดกะเพราหมูสามชั้นใส่ถั่วฝักยาวนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี หมูสามชั้น ถั่วฝักยาว แครอท ข้าวโพดอ่อนนะคะ แล้วก็ ใบกะเพราพริก กระเทียม หอมหัวใหญ่ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ เราตั้งกระทะก่อนนะคะ ใส่น้ำมันไปค่ะ น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ไปนิดนึงค่ะ ใส่หมูสามชั้นไปค่ะ ใส่พริกไปค่ะพริกกับกระเทียมนะคะ ใส่แครอท ข้าวโพดอ่อนแล้วก็หอมหัวใหญ่ไปนะคะ ใส่ถั่วฝักยาวไปนะคะ ใส่ผงนัวไปค่ะ น้ำตาลค่ะ นิดเดียว น่ากินมาก ใส่ใบกะเพราไปนะคะ หอมมากค่ะ ผัดกะเพราหมูสามชั้นใส่ผักรวมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ผัดกะเพรา หมูสามชั้นใส่ผักรวมค่ะ